รูจมูกกูแล้วเอาออกไปหน่อย
ไม่มีใครไม่กลัวไปดีกว่า
เบาๆนะอย่าให้มันรู้ มันจับไม่ได้หรอกอีนี่มันโง่
เติ้ลตีนตีนพี่เติ้ลตีน
อยู่ในนี้ดีกว่า เข้าไปดีกว่า ไปจดมา
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มอสแปรงฟันบ้างนะ
เข้าไปดีกว่าเข้าไปนี่ไหม เอาไหม โอเค โอเค
เอ้ยเอ้ยอย่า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  อย่านะคะนะอย่านะคะ
ไปดีกว่า ช่วยด้วย
ว้า
ตาเอ๋
ชิบหายแล้ว
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี ไม่อยู่ ไม่กลัว ไม่กลัวหรอก เป็นไง ฟังไหม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ ไป แปลว่าใจ รักเจ้าเฮียสุดเลย
เป็นอะไร อยากร้องมากเลยเหรอ ฮะ ชอบเหรอ ชอบปะ
ฉันลูกอะไรใช่ปะ
ชอบมากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ชอบเขาแล้วเขินทำไมอ่ะ ฮะ
ฮะ โอ้เจ็บเจ็บแขนว่ะ
ไม่ต้องมาทำออย ทำไมชอบร้องมากเลยเหรอเพลงเนี้ย
ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้จ้ะ
จำไว้นะ อย่าร้องอีก
จ้ะ
เพราะว่าร้องแล้วอ่ะมันมีคนเจ็บรู้เปล่า
จ้ะ
เดี๋ยวจะบอกครั้งสุดท้ายนะ ถ้าร้องอีกจะโดน
เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยไม่ใช่กูค่ะ มันแปลว่านุ มันแปลว่านุทั้งใจ ทุกสิ่งที่ดงทำไป จุดหมายคือกฤษดา ไม่กลัว